สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงค่ะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การคูณและการหารเศษส่วน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราก็ต้องมารู้จักแผนผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรในบทเรียนนี้บ้างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือการคูณและการหารเศษส่วน เรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นการคูณและการหารของเศษส่วนและจำนวนคละ เรื่องที่สองนะคะ จะเป็นการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนและจำนวนคละ เรื่องที่สามนะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ อ่า ส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการคูณเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เรื่องแรกเลยที่เราจะเจอนะคะ ก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ ยกตัวอย่างโจทย์นะคะ ลิสาดื่มน้ำครั้งละเศษหนึ่งส่วนสองแก้ว จำนวนสามครั้ง ลิสาดื่มน้ำไปเท่าไหร่นะคะ คุณครูเขียนจำนวนแก้วให้ดูแบบนี้ละ เศษหนึ่งส่วนสองแก้วเนี่ย ถ้าเปรียบเสมือน เอ่อ คำพูดที่คนส่วนใหญ่นิยมพูดกันก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนจำไว้นะคะ ว่าเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยหมายถึงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นลิสาดื่มน้ำครั้งละเศษหนึ่งส่วนสองของแก้วนะคะ ก็คือดื่มน้ำครั้งละครึ่งแก้วนั่นเองนะคะ จากรูปนะคะแสดงว่าเราจะต้องนำเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ มาบวกกันสามครั้งนะคะ สามแก้วก็คือสามครั้ง เพราะว่าการคูณเนี่ยลูก ให้นักเรียนจำไว้เลยว่าการคูณคือการบวกนะคะ บวกขึ้นตามจำนวนครั้งของโจทย์ ถ้าโจทย์บอกว่าดื่มครั้งละเศษหนึ่งส่วนสองแก้วนะคะ จำนวนสามครั้ง เราก็ต้องนำเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ไปบวกกันทั้งหมดสามครั้งนะคะ ผลการบวกก็จะออกมาเป็น เศษสามส่วนสอง นะคะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้ดังนี้นะคะ ก็คือ สาม คูณเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับ เศษสามส่วนสองนะคะ วิธีคิดคำนวณนะคะ เราก็ จะนำ ตัวเศษ คูณเข้ากับจำนวนนับ หรือการนำจำนวนนับคูณเข้ากับตัวเศษนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วหารด้วยตัวส่วน ตัวส่วนก็คือ เป็นสองใช่ไหมคะ สามคูณหนึ่งได้สามส่วนคงเดิมนะคะ เสร็จแล้ว คำตอบที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นเศษเกินใช่ไหมลูก เราก็ต้อง เปลี่ยนเศษเกินตรงเนี้ยให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยการนำสอง ไปหารกับ สามนะคะ เมื่อนำสองไปหารกับสามก็จะได้เท่ากับ จำนวนเต็มหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คำตอบก็คือลิสาดื่มน้ำไปจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองแก้วค่ะ ค่ะ เรามาสรุปเกี่ยวกับการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเนี่ยสามารถทำได้โดยการนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะคะ โดยตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับบ้าง เมื่อกี้นี้เรานำจำนวนนับ คูณกับเศษส่วนใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูว่า ถ้าสลับที่กันนะคะ เราจะคูณยังไง อ่ะ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะ ยกตัวอย่างโจทย์นะคะ เศษสองส่วนสาม ของไข่ไก่สิบห้าฟอง เป็นไข่ไก่กี่ฟองนะคะ แบ่งสิบห้าออกเป็นสามกลุ่มเท่าๆกันนะคะ ไข่ไก่สิบห้าฟองแบ่งออกเป็นสามกลุ่มเท่าๆกัน แต่เราต้องการเพียงแค่ สองกลุ่มใช่ไหมลูก อ่า ของจำนวนทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องการเนี่ย เราต้องการแค่สองกลุ่มนะคะ เราก็จะแยกกลุ่มออกมาสองกลุ่ม เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณเนี่ย ก็จะได้เท่ากับเศษสองส่วนสาม คูณสิบห้านะคะ เท่ากับสิบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ คิดนะคะว่า มีวิธีการคิดคำนวณอย่างไรนะคะ ค่ะวิธีที่หนึ่งนะคะ เศษสองส่วนสามคูณสิบห้านะคะ เราก็จะนำตัวเศษนะคะ คูณกับจำนวนนับ นำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ ส่วนตัวส่วนก็คือเลขสามใช่ไหมคะ ก็จะคงเดิมนะคะ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการคูณได้เลย สองคูณสิบห้า เท่ากับ สามสิบ ใช่ไหมลูก อ่ะ ก็จะได้ค่าเท่ากับเศษสามสิบส่วนสามนะคะ เสร็จแล้วคำตอบมันยังอยู่ในรูปของเศษเกินอยู่เลยลูก เราต้องแปลงมันเป็นจำนวนคละก่อนนะคะ หรือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะคะ ก็คือการนำสามสิบไปหารกับสามนะคะ ก็คือหารสามทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษสิบส่วนหนึ่งนะคะ เราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ ได้เป็นเศษสิบส่วนหนึ่ง เศษสิบส่วนหนึ่งหรือเราจะตอบว่าสิบเลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเศษส่วนถ้ามีตัวส่วนเป็นหนึ่ง ให้นักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่ง เศษส่วนมันคือการหารกันอยู่ถูกต้องไหมคะ สิบหารหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสิบ ไม่ว่าเศษส่วน ถ้านักเรียนไปเจอเศษส่วนตัวไหนก็แล้วแต่ที่มีส่วนเป็นหนึ่ง มันจะมีค่าเท่ากับตัวเศษนะคะ เพราะว่าจำนวนนับอะไรหารหนึ่งก็ต้องได้ตัวของมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิบหารหนึ่งก็ได้สิบนะคะ ค่ะ วิธีที่สองนะคะ วิธีที่สอง เราก็จะนำจำนวนนับคูณเข้าตัวเศษเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวส่วนคงเดิม แต่จะต่างจากวิธีที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถนำตัวเศษนะคะ หารกับตัวส่วนได้ลงตัวนะคะ สิบห้าหารสามได้ห้าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อเราหารกับตัวส่วนได้ลงตัวมีค่าเท่ากับห้า ที่เหลือด้านบนมันก็จะมีค่าเท่ากับสองคูณห้า แล้วก็ได้คำตอบเท่ากับสิบเหมือนกันนะคะ นักเรียนสามารถคิดได้ทั้งสองวิธีนะคะ ดังนั้นนะคะ เศษสองส่วนสามของไข่ไก่สิบห้าฟองนะคะ จึงมีค่าเท่ากับไข่ไก่สิบฟองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมสรุปกันอีกครั้งนะคะ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ ทำได้โดยการหาผลคูณนะคะ โดยการนำจำนวนนับ คูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนยังคงเดิม หรือนำตัวส่วนไปหารจำนวนนับก่อน แล้วจึงคูณกับตัวเศษ ก็จะได้คำตอบนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนบทเรียนนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งให้ทำนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ